รีวิวแป้งเบอร์เกอร์สำหรับคนอยากเปิดร้านระหว่างแอโร่กับฟาร์มเฮาส์กันครับ หน้าตาของแอโร่เนี่ยตัวงาจะเป็นกระจุกกระจุกอยู่ตรงกลางแบบนี้ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยจะดู homey กว่าส่วนฟาร์มเฮาส์เนี่ยงาจะกระจายกระจายดูเป๊ะแล้วก็เนียบกว่ามากของฟาร์มเฮาส์เนี่ยจะหั่นมาให้แล้วส่วนแอโร่เราต้องหั่นเองถัดมาขนาดนะครับก็ตัวแอโร่จะขนาดประมาณ10เซนส่วนฟาร์มเฮาส์ขนาดจะประมาณ9เซนนะครับขนาดเนี่ยถ้าดูด้วยตาขนาดจะใหญ่กว่ากันนิดเดียวนะครับความฟูเนี่ยครับจะเห็นชัดเลยว่าตัวแอโร่จะฟูกว่าทีเนี้ยเราต้องเลือกดีๆว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกขนาดใหญ่แบบเนี้ยครับมาตัวเนื้ออาจจะต้องใส่ที่ปริมาณเยอะกว่าแต่ก็จะได้ชิ้นที่ใหญ่แล้วก็ฟูกว่าส่วนอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเส้นผ่าศูนย์กลางมันเล็กกว่าเราจะใช้เนื้อน้อยกว่าต้นทุนก็จะถูกกว่าแต่อันเนี้ยอยู่ที่เรานะครับส่วนตัวเนื้อด้านในเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่เห็นชัดเลยว่าตัวแอโร่เนี่ยจะมีโพรงอากาศเยอะกว่าแล้วก็ตัวฟาร์มเฮาส์จะเนื้อจะเนียนกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูรสชาติกันเลยครับ ชิมแล้วนะครับตัวแอโร่เนี่ยจะค่อนข้างฟูแล้วก็เนื้อนุ่มแต่ว่าตัวฟาร์มเฮาส์เนี่ยเนื้อจะแน่นแล้วก็ละเอียดกว่านะครับชิมรสชาติแล้วรสชาติคล้ายๆกันนะส่วนต้นทุนนะครับอันเนี้ยแอโร่เนี่ยจะตกที่ห่อละ36 บาทตกลูกละ6 บาทส่วนอันเนี้ยฟาร์มเฮาส์นะครับก็ห่อละ38 บาทตกลูกละ6 บาทกว่าๆการเลือกแป้งเบอร์เกอร์เนี่ยสำหรับผมอยู่ที่ใครชอบเลยนะครับเพราะต้นทุนก็เท่าๆกันเวลาหมดอายุก็ใกล้ๆกัน 4-5 วันส่วนตัวอยู่ที่ว่าเราชอบ texture แบบไหนก็ลองเอาไปชิมกันดูนะครับระหว่างแอโร่กับตัวฟาร์มเฮาส์เพื่อนๆชอบอันไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ